สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอล ที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุดมาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดต และข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย
ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างเบิร์นลี่ย์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างอาร์เซนอล คู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 4 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามเทิร์ฟมัวร์
เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนัน การสมัครสมาชิกของเพื่อนๆ จะช่วยให้เราได้มีทุนในการขับเคลื่อนต่อไปได้ หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเรา สามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ ทางเราขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยครับ
กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านเบิร์นลี่ย์ ความพร้อมในวันนี้ ปัจจุบันอยู่ลำดับ 16 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 2 นัด เสมอ 0 นัด แพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 9 ประตู เสีย 12 ประตู วันนี้ทางด้านเบิร์นลี่ย์ของกุนซือสกอตต์ปาร์เกอร์ จะไร้เงาเลสลี่ อูโกชุกวู แดนกลางตัวเก่งที่เจ็บเข้ามาหมาดๆจากแมตช์ล่าสุด เช่นเดียวกับเซกิแอมดูนี จอร์แดนเบเยอร์ และคอนเนอร์โรเบิร์ตส์สามแข้งเดี้ยงค้างสต็อก ซึ่งยังไม่หายดี คาดว่าปาร์เกอร์เตรียมวางหมากโดยมีเซียนเฟลมมิงออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์ และใช้ฮานิบาลเมบรี รับอาสาสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังตามสูตร มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนอาร์เซนอลกันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ ปัจจุบันอยู่ลำดับ 1 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 5 นัด เสมอ 0 นัด แพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 9 ประตู เสีย 0 ประตู วันนี้ทางด้านอาร์เซนอลของกุนซือ มิเกล อาร์เตต้า ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม เว้นเสียจากกาเบรียล เฮซุส ไคฮาแวช โนนี่ มาดูเอเก้ และมาติน โอเดกาดเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงหน้าเดิม ซึ่งอยู่ในระหว่างพักรักษาตัวทั้งหมด คาดว่าอาร์เตต้าเตรียมจัดทัพ โดยมีบุกาโยซาก้า วิกเตอร์โยเคเรส กับเลอันโดร ทรอสซาร์ดเป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าตาข่ายเหมือนเช่นเคย 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ เบิร์นลี่ย์จะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีมโดย มาติน ดูบราฟกา คายวอลเกอร์ อักเซล ตวนเซเบ้ แม็กซิม เอสเตฟ กิลินชี อาร์ตมัน ฟลอเรนติโน จอช คัลเลน ยาคอบบรูนลาเซน ฮันนิบาล เมบรี เจดอน แอนโทนี เซียนเฟลมิง อาร์เซนอลจะมาในระบบ 4-3-3 นำทีมโดย ดาบิด รายา เยเรียน ทิมเบอร์ วิลเลียม ซาลิบา กาเบรีเอล มากันเยส ไมเลส ลูอิส เกลลี่ ดิเคลน ไรซ์ มาติน ซูบิเมนดี เอเบเรชี เอเซ่ บุกาโย ซากา วิกเตอร์ โยเคเรส เลอันโดร ทรัสซาร์เป็น 3 ประสานแดนหน้า ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือ เจ้าบ้านเบิร์นลี่ชนะ 0 นัด เสมอ 2 นัด แพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 2 ประตู เสีย 10 ประตู จริงอยู่ที่เจ้าบ้านเบิร์นลี่จะกำลังมั่นใจจัดคว้าชัยรวด 2 หนท้ายในลีก และยิงรวม 5 ประตูแต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าก็คือ คู่แข่งอย่างอาร์เซนอลซึ่งบุกมาในฟอร์มที่โคตรเข้ม หลังกำชัย 10 จาก 11 หนท้ายทุกรายการ แบบไม่แพ้ใคร เสมอ 1 และผลิตสกอร์รวมกันทั้งสิ้นกว่า 22 ประตูเลยทีเดียว แถมมีถึง 9 นัดที่สามารถเซฟคลีนชีตได้อีกด้วย เรียกว่าแข็งแกร่งทั้งเกมรุกและแนวรับ นอกจากนี้ลูกเซตพิเศษก็เป็นไม้ตายเด็ดที่ใช้เก็บ 3 ประตูมานักต่อนักแล้ว เปอร์เซ็นต์ที่เบิร์นลี่จะชนะอยู่ที่ 15% เปอร์เซ็นต์ที่อาร์เซนอลจะชนะอยู่ที่ 75%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 10%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าอาร์เซนอลบุกมาชนะเบอร์ลี่ไปด้วยประตู 3 ประตูต่อ 0
ตอนนี้ทางช่องเขาเราโดนระบบเล่นงานหนักมาก การนำส่งวิดีโอใหม่ไม่ขึ้นในฟีดของเพื่อนๆ ทางเราขอรบกวนเวลาอันมีค่าของเพื่อนๆ ช่วยคอมเมนต์กันมาหน่อย วันนี้เชียร์ทีมไหนกัน เพื่อนๆท่านอื่นจะได้เห็นแนวทาง และยังช่วยให้ระบบเห็นถึงการมีปฏิสัมพันธ์อีกด้วย ขอบคุณมากครับที่ช่วยกันครับ เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่าง Nottingham Forest เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างแมนยูไนเต็ด คู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 4 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามซิตี้กราวด์ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้าน Nottingham Forest ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 18 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 1 นัดเสมอ 0 นัดแพ้ 4 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 7 ประตูเสีย 10 ประตู วันนี้ทางด้าน Nottingham Forest ของกุนซือชอนไดไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม นอกเสียจากดิลาเน่บักวา โอลาไอนากับโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกสามแข้งเดี้ยงค้างสต็อกซึ่งอยู่ในระหว่างพักรักษาตัวทั้งหมด คาดว่าไดเตรียมวางหมากโดยมีอีกอร์เฮซุส ออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์และใช้แดนแอนดอย มอร์แกนกิฟส์ไวท์กับคัลลัมฮัสซันโอดอย เป็นสามประสานกลางรุกคอยซัพพอร์ตอยู่ด้านหลังตามสูตร
มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนแมนยูไนเต็ดกันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 6 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 1 นัด เสมอ 0 นัด แพ้ 4 นัด โดยสามารถทำประตูได้หมดได้ 12 ประตูเสีย 7 ประตู วันนี้ทางด้านแมนยูไนเต็ดของกุนซือรูเบน อโมริม ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม เว้นเสียจากลิซานโดร มาร์ติเนส ปราการหลังอาร์เจนไตน์ซึ่งเดี้ยงยาวอยู่เพียงรายเดียวเท่านั้น คาดว่าอโมริมเตรียมจัดทัพโดยมีเบนยามินเซสโกออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตะข่าย และใช้บริยองเอมโบโมกับมาเทอุสคุนยาผนึกกำลังกันสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังเหมือนเช่นเคย 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ Nottingham Forest จะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีมโดยแมตต์เซล นิโคโล ซาวนา นิโคลา นิเลนโควิช มูริโล นิโกวิลเลียมส์ เอเลียตแอนเดอร์สัน ดักลัส ลุย แดน เอนดอย มอร์แกน กิฟส์ไวท์ คัลลัม ฮัสซัน โอดอย อีกอร์ เฮซุส แมนยูไนเต็ดจะมาในระบบ 3-4-2-1 นำทีมโดยเซนเน่ ลัมเมนส์ ลุคชอ มัตไตเดลิก เลนี่โยโร อามัดดิยาโล คาเซมิโร บรูโน่ แฟร์นันเดส ดิโอโก ดาลอ บริยอง เอมโบโม มาเทอุส คุนยา เบนยามิน เซสโก ทัศนะของคู่นี้ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือ เจ้าบ้าน Nottingham Forest ชนะ 2 นัดเสมอ 0 นัดแพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูได้หมดได้ 6 ประตูเสีย 9 ประตู ต้องบอกว่าทีมเยือนแมนยูของกำลังมาเลยในช่วงนี้ หลังคว้าชัย 4 จาก 5 หนท้ายในลีก และผลิตสกอร์รวมกันทั้งสิ้นกว่า 11 ประตูเลยทีเดียว แน่นอนว่าการเข้ามาเฝ้าเสาของเซนเน่ ลัมเมนส์และการกลับมาของมาเทอุส คุนยาช่วยทำให้อะไรหลาย ๆ อย่างในทีมดูดีขึ้นตาตา สอดคล้องกับเจ้าบ้าน Nottingham Forest ที่ตลอด 7 เกมลีกท้ายยังไม่ชนะและปราชัยไปถึง 6 ครั้ง แถมโดนทะลวมแนวรับนับไม่ถ้วนกว่า 15 ตุง ดูทรงแล้วจากสภาพนี้ไม่น่าต้านทานความเกรียวกราดของคู่แข่งไหว เปอร์เซ็นต์ที่ Nottingham Forest จะชนะอยู่ที่ 15% เปอร์เซ็นต์ที่ Man United จะชนะอยู่ที่ 75%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 10%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่า Man United บุกมาชนะ Nottingham Forest ไปด้วยประตู 3 ประตูต่อ 1
เรามาต่อกันในคู่ที่ 3 คู่สุดท้ายกันครับ เดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างแอสตันวิลล่าคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตี 3ตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามแอนฟิลด์ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านลิเวอร์พูลความพร้อมในวันนี้ ปัจจุบันอยู่ลำดับ 7 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 1 นัด เสมอ 0 นัด แพ้ 4 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 8 ประตู เสีย 11 ประตู วันนี้ทางด้านลิเวอร์พูลต้องเช็คฟิต 3 ตัวหลักอย่างเคอร์ติส โจน อเล็กซานเดอร์ อิซัก และไรอัน กาเวนเบิร์ส ว่าจะมีใครฟิตพอลงสนามได้หรือไม่ แต่ที่ยังวืดคือสเตฟานไบเซติด โจวานนี่ เลโอนี่ เจเรมี่ พิมปอง และอลิซอง เบเกอร์ ที่เจ็บยาว ขณะที่ขุมกำลังหลักๆ ที่ได้พักในแมตช์พ่ายพาเลซ0-3 เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา จะพาเหรดคืนสนาม โดยมีอูโก้ เอกิติเก้ ยืนหน้าเป้า ส่วนโมฮัมเหม็ดซาลาห์ โดมินิกโซโบสไล และโคดี้กักโป ประสานงานด้านหลัง มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนแอสตันวิลล่ากันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 8 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 4 นัด เสมอ 0 นัด แพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 8 ประตู เสีย 5 ประตู วันนี้ทางด้านแอสตันวิลล่าไม่มีรายงานตัวเจ็บ หรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม นอกจากหน้าเดิมอย่างยูลี่ติลมองส์กับแอนเดรส กาเซียสองแข้งเดี้ยงหน้าเดิม ส่วนฮาวิเอเลียตไม่สามารถลงสนามเจอกับลิเวอร์พูลได้ เนื่องจากอยู่ในออปชั่นยืมตัว นอกนั้นพร้อมประจำการ โดยมีออลลี่วัตกินส์ยืนหน้าเป้า ขณะที่มอร์แกนโรเจอร์สยืนกลางรุก 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ลิเวอร์พูลจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีมโดยจอร์จี้ มามาดัชวิลี่ คอนเนอร์แบรดลีย์ อิบราฮิมาโกนาเต้ เฟอร์กิลฟันได มิลอส เคอร์เคส อเล็กซิส แม็กอเลสเตอร์ ไรอัน กราเวนเบิร์ส โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ โดมินิก โซโบสไล โคดี้ กักโปโล อูโก เอกิติเก แอสตันวิลล่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีมโดย เอมิลิโน มาติเนส แมตตี้ แคช เอสฟรี คอนซา เปาตอเรส ลูกาส ดิน อามาดู โอนานา บูบากา กามารา เอมิลิโน บเวนเดีย มอร์แกน โรเจอร์ส จอห์น แม็กกิน ออลลี่ วัตกินส์ ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือ เจ้าบ้านลิเวอร์พูลชนะ 2 นัด เสมอ 3 นัด แพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 11 ประตู เสีย 7 ประตู ลิเวอร์พูลหลังพิงผา ต้องชนะเท่านั้นเพื่อโอกาสลุ้นแชมป์ อีกทั้งต้องการลดแรงกดดันที่ถาโถมเข้าใส่ กับสถิติเจียงชัย 4 นัดติดในลีก และเป็นความพ่ายแพ้แมตช์ที่ 6 ใน 7 เกมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามผลงานในบ้านศึกพรีเมียร์ลีกยังพอเชียร์ขึ้น หากไม่นับแมตช์ล่าสุด ซึ่งเสียท่าต่อแมนยู1-2 ปรากฏว่าก่อนหน้าหงแดงเข้าวิน 4 นัดติดในแอนฟิลด์ แต่จะประมาทแอสตันวิลล่าไม่ได้ เนื่องจากทีมเยือนชนะถึง 6 ใน 7 เกมหลัง ทุกรายการ ทว่าสถิตินอกบ้านไม่เนียบ โดยสะกดชัยเจอครั้งเดียวตลอด 4 ทริปล่าสุดในลีก กอบกับสิงห์ผงาดผูกปีแพ้ลิเวอร์พูลเมื่อเอาชื่อมาทิ้งไว้บนสังเวียนแห่งนี้ถึง 4 ใน 5 ครั้งหลัง ดังนั้นด้วยการที่เจ้าบ้านเลือดเข้าตา ต้องการ 3 คะแนน บวกกับวิลล่าเล่นนอกบ้านไม่ค่อยดี แถมแพ้ทาง เปอร์เซ็นต์ที่ลิเวอร์พูลจะชนะอยู่ที่ 60%เปอร์เซ็นต์ที่แอสตันวิลล่าจะชนะอยู่ที่ 25%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 15%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะแอสตันวิลล่าไปด้วยประตู 2 ประตูต่อ 1
แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะ สกอร์เท่าไหร่ พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้ท่านอื่นด้วย แล้วสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเรา อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง AI วิเคราะห์บอลและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ